ด้านหลังก็คือโบสถ์ที่เราจะนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานไว้เนี่ย รำในวัดของพวกเขา คือชาวพุทธด้วยกันนะ นี่ ประเพณีวัฒนธรรมนั้นจะสืบสานได้ด้วยด้วยการทำอย่างนี้แหละ ถ้ารำนี้ต้องมีผู้สืบต่อต้องฝึก ต้องเคี่ยวต้องเข็นแต่ถ้าเต้นปกติที่เต้นตามดิสโกเทกอะ ทั่วโลกเต้นเป็นกันหมดไม่สอนก็เป็น ท่านี้ต้องฝึกต้องสอน คนไหนรำสวยอะแสดงว่าผู้มีบุญเก่า เป็นวัฒนธรรมชั้นสูงคนที่จะร้องรำท่าเหล่านี้ได้ต้องไม่ธรรมดา ท่ารำทุกท่านั้นมีความหมายเป็นท่าที่เทพดลใจเขาสอนมาให้ทำท่าอย่างนี้ท่าดีใจท่าอย่างนี้ถ้าเสียใจทำท่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูลิเกจะมีท่าเขาท่าดีใจท่าเสียใจแต่เวลาร่ายรำนั้นจะไม่มีท่าเสียใจเพราะว่าการรำนั้นเป็นท่าแสดงการปลื้มปิติยินดีเขาจะไม่มีท่าเสียใจมีแต่ท่าที่ปลื้มอกปลื้มใจดีใจ เนี่ย เด็กๆเหล่านี้ เมื่อดูเมื่อได้รำต่อไป เวลาโตขึ้นก็จะสอนรุ่นน้องๆต่อไป ดูดูชาวลาวมีวัฒนธรรมไม่มุงนะลาวไม่มุงนะลาวนั่งดูห่างๆและดูกันครบ เนี่ย เเขารำให้คนไทยดูนะคนไทยมาทั้งหมดเนี่ยสิบสี่คนสิบสี่คน ชาวลาวเขารำฝึกรำตั้งนานให้เราดู เนี่ย การรำอย่างนี้ถ้ารำแล้วไม่มีคนดูก็ไม่อยากจะรำเนี่ย แต่ว่าเป็นการคิดที่ถูกต้องเพราะว่า จะเอาลง YouTube ให้คนไทยทั่วประเทศได้ดูด้วย นะเอาลง YouTube งานนี้จะได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลกทั่วโลกและจะบันทึกไว้ จนกว่า จนกว่าจะสิ้นโลกจนกว่า ความเจริญจะหมดไปจนกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะเมื่ออยู่ใน YouTube แล้วก็จะอยู่ได้ตลอดไป คนลาวที่เข้ามาที่ประเทศลาวในวันนี้ก็มีพอสมควรไอ้คนไทยที่มาที่ลาวมีพอสมควรแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยว และบางส่วนก็มาทำบุญแต่คณะเรานั้น ได้ทำบุญที่พิเศษหน่อย คลิปเหล่านี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ของชาวบ้านทบศอก เมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก ประเทศลาว เขาได้รำไร่รำต้อนรับชาวไทยแล้วก็ต้อนรับเทวดาแล้ววันนี้วันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา ชาวไทยกลุ่มหนึ่งประมาณสิบสี่คนจะมาถวายพุทธรูป ที่วัดแห่งนี้ไว้ในโบสถ์ วันนี้แปลกตอนเช้าฝนตกหนัก พอเข้ามาก็บอกเทวดาว่าช่วยให้ฝนหยุดตกหน่อย <laughs> หยุดจริงๆ หยุดจริงๆห้ามฝนได้ชั่วคราว ห้ามฝนได้ชั่วคราวขอรำถวายเทวดาก่อน อันนี้เขารำต้อนรับชาวไทยมาดูนะนี่ลาว เขาดูมีวัฒนธรรมเขาไม่เบียดกันไม่มุงนะ ไม่มุง เนี่ย ชาวบ้านทบศอกเมืองปทุมพร ประเทศลาว เมืองปทุมพรแขวงจำปาสัก อ่าหนูน้อยเข้าขบวนด้วย นี่ โตขึ้นเป็นนางรำเลยเนี่ย <laughs> อยากรำด้วยอ้าว
เห็นว่าเด็กเล็กๆนี่ท่องอภิธรรมเจ็ดเจ็ดบทได้เลย พระสวดท่อง
อันนี้
หลังจากเสร็จพิธีได้แห่ พระประธาน แล้วก็แห่ต้นเทียน ทางวัฒนธรรมลาวเรา
นี่
ภาพให้มอบรางวัล ให้เป็นกำลังใจ ญาติโยม ที่มาขอทำวัฒนธรรมลาวให้ท่าน ได้ดูได้ชมแล้วก็ท่านยังมีน้ำใจมอบรางวัลให้อีกส่วนหนึ่ง เพื่อให้ขวัญกำลัง
นี่คือการอัญเชิญพระพุทธลงจากรถ ไว้ในที่พักชั่วคราวก่อน นะ ที่เมืองอวัดทบศอก เมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆแล้ว
อ่า ในงานเช้าหนึ่งเนาะซอยกันซอยกันมาทำประธานเรื่องเลย ผู้ชายผู้ชาย มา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  มาซอยกันซอยกัน พระประธานเนาะเนาะ ในงานเช้าหนึ่งในงานเช้าหนึ่ง ซอยกันซอยกันซอยกัน ซอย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  ซอย ซอยซอยตั้งใจตั้งใจ คอยคอยคอย อย่าติดตามห้ามใจเด้อคอยสูบไปสูบมา อย่าเสียหายหาหาสู้เด้อคอยคอย คอยคอย สีเสียออกสีเสียออก คอยคอย ลันคอแม่ลันคอแม่ ตัวตัว
ที่เห็นนี้ คือ หอคอกถามเจ้าชาวบ้านก็ว่าหอคอกถามถามว่าเอาไว้ทำไมเอาให้พระขึ้นเทศเนี่ยเวลาวันโกนพระสมัยก่อน วัดแถวอีสานไม่ว่าจะเป็นวัดเขมรวัดลาวจะมีแบบนี้ ให้พระขึ้นเทศบางที่ว่าหอธรรมะให้พระขึ้นเทศ ต่อมาทางภาคกลางก็พัฒนากลายเป็น ธรรมาสน์ไป เนี่ย พระจะได้ไม่อาย จะได้ไม่ไม่มองหน้าคนมากก็เทศแบบสนใจแต่ตัวธรรมะนี่คือหอคอก เหมือนคอกวัวคอกควายแหละทำเป็นคอกคอกเนี่ยหอคอก ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยแถวเขมรเรียกว่าโรงธรรม แต่เราเมื่อกี้ถามเจ้าคนในถิ่นก็บอกว่าเป็น หอแจก หอแจกคือ แจกข้าวแจกของอ่ะมาทำบุญแล้วก็กินข้าวกัน เนี่ยแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว หอแจก เอาไว้ทำบุญ ทำบุญเสร็จก็ <laughs> กลับบ้าน ถ้ามีลูกศิษย์ก็เก็บถ้าไม่มีลูกศิษย์ก็อย่างเกลืออย่างนี้แหละ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเอาเนี่ยตอนเย็นก็มาเอากันเอากลับ เด็กๆก็มากินที่หอแจก ดึกๆหน่อยพวกหมาแมว หมาแมวแล้วก็ หนูก็จะขึ้นมาจัดการไก่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยหอ หอแจก ที่บ้านของ ของข้าพเจ้าเขาเรียกว่า หอธรรมเรียกโรงธรรมก็เรียกโรงธรรม วัดทบศอก เมืองปทุมพร เนี่ย พระพุทธเต็มไปหมดเลยข้างหน้าเนี่ยพระพุทธจากประเทศไทยมาเยอะเลยอยู่นี่คนไทยมาทำบุญหลายคณะเหมือนกัน เนี่ย ดอกไม้ธูปเทียน บูชาพระ นี่บักเบงนี่ ไหว้พระก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนี่ย สังเกตไม่ยากนี่พระ ธรรมะที่มาจากประเทศไทยก็จะสูงแบบนี้ นี่ของคนลาว ทำบุญแบบนี้ เมื่ออานิสงส์ส่งผลก็จะทำให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เจริญอย่างยั่งยืนเจริญแบบพอเพียง มีความสุข แบบ ไม่ต้องอาศัยวัตถุมากนัก เป็นความสุขกายสุขใจ นี่คือ หอคอกหอคอก ไว้ให้พระขึ้นเทศน์ครับ บางแห่งที่ พระอยู่ว่างๆพระเก่งก็จะทำอย่าง มีลวดลายประดับสวยงามกว่านี้อีก แต่เมื่อไม่มีพระเทศน์เอากลองอะไรมาวางไว้โกรธกะเนี่ยเวลามีงานสำคัญเช่นงานบุญพระเวสสันดรเนี่ย ทางลาวเรียกว่าบุญพระเวสก็คือบุญพระเวสสันดรเนี่ย เขาก็จะให้พระมาเทศน์บนนี้ บางวัดก็ถ้าแถวภาคกลางประเทศไทยก็จะดับประดาสวยงาม อยู่สูงเนี่ย พระที่ทำหน้าที่เทศถือว่าทำหน้าที่อันสำคัญที่สุด ถือว่าทำหน้าที่อันสำคัญที่สุดเนี่ยจะจะอยู่สูง นะพระนักเทศเนี่ย ในในมุมมองของความเป็นพระเนี่ยพระนักเทศถือว่าได้ทำกิจที่สำคัญที่สุด ได้รับกิจอันสำคัญที่สุดก็จะต้องขึ้นอยู่สูงสุดตำแหน่งสูงสุดทางมหาลัยสงฆ์นั่นน่ะ พระที่อยู่ในตำแหน่งสูงก็อธิการบดีมหาลัยสงฆ์ถือว่าใหญ่สุดแต่ในทางธรรมบอกว่าพระนักเทศใหญ่กว่า เวลาขึ้นเทศต้องอยู่สูงสุด สูงกว่าตำแหน่งอธิการบดีอีก สูงกว่าอธิการบดีมหาลัยสงฆ์สิ <laughs> เนี่ยเนี่ยต้องอยู่สูงแบบนี้แหละพระผู้แสดงธรรมธรรมะเป็นของสูงก็จะอยู่สูงสูงแบบนี้ <coughs> ในทางประเพณีไทยโบราณ ทางประเพณีชาวพุทธโบราณตอนนี้ชักจะไม่ค่อยเหลือแล้ว ลักษณะอย่างนี้ของวัดในประเทศไทยจะไม่ค่อยเหลือแล้วเหลือแต่ในประเทศลาวยังมีอยู่ลาวนี่ยังมีอยู่หลายแห่งเลยแบบนี้ ถ้าประเพณีลาวโบราณวัดลาวโบราณก็จะมีหอไตรวัดใหญ่ๆวัดโบราณต้องมีหอไตร หอไตรคือหอเก็บพระไตรปิฎกหรือหอเก็บพระคัมภีร์ ต่างๆ เขาทำหอต่างหากเรียกหอไตร แต่อันนี้เรียกหอแจกนะถามเราเมื่อกี้เรียกว่าหอแจก มาแจกอาหารมาทำบุญเสร็จก็ทิ้งไว้เงี้ยแล้วก็พวกเด็กวัดแม่ครัววัดก็จะมาล้างเก็บ สักพักก็จะมีหมาแมวไก่มากินต่อ เนี่ยสถานที่แห่งเนี้ย โบราณเนี่ย ผีดุ ดุยังไงผีดุเนี่ยไม่ใช่ผีหลอกไม่ใช่มาหักคอ แต่กลางคืนเนี่ยใครนอนที่เนี่ยเดี๋ยวพวกผีเขาจะมากินของวันนี้วันนี้เป็นวันวันพระใหญ่ ดึกๆเนี่ยพวกผี ก็จะขึ้นมาที่นี่แล้วมากินอาหาร เวลาผีมาก็ได้ยินเสียงกร้องเร่งกร้องเร่งผิดปกติ แล้วขนจะลุกบรรยากาศวังเวงนั่นแหละผีมาแล้วเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยคนที่รู้แกวจะไม่อยู่กัน อยู่ได้เจออันนี้เรื่องจริงนะ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอยากรู้ว่าผีมีไหมต้องนอนตามวัดแบบเนี้ยดึกๆเนี่ย เขาจะมาเพราะฉะนั้นพระสงฆ์สามเณรหรือเด็กวัดจะไม่นอนตามสถานที่แห่งนี้อยู่เฉพาะช่วงกลางวันเพราะกลางคืนต้องไม่อยู่เพราะผีจะขึ้นมา ในเวลากลางคืนแต่ไม่ใช่ผีเลยชั้นร้ายนะเป็นผีธรรมดานี่แหละผีเราผีญาติๆเรานี่แหละมากินนู่นมากินนี่มาดูนั่นดูนี่ว่าลูกหลานทำบุญให้หรือไม่เขาก็จะมารับส่วนบุญส่วนกุศล เพราะกลางวันเข้ามาไม่สะดวก เขาก็จะมากลางคืน แล้วก็จะได้ยินเสียงถ้าใครนอนนะ ปิดไฟมืดสนิทเอาแล้ว นี่ วัดทบศอกเมืองปทุมพรตำบลอะไรไม่รู้ลืมแล้ว ตำบลที่นี่คือตำบลที่ว่าเขตเขต แต่ถ้าเป็นเขมรเขตก็คือจังหวัด แขวงที่นี่คือจังหวัด อย่างแขวงจำปาสักคือจังหวัดจำปาสักแต่ถ้าเป็นกรุงเทพแขวงก็คือตำบล มึนงง <laughs> ใช้ศัพท์ต่างกัน